สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลวีสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมี Honda Forza สามห้าศูนย์ รถปีใหม่ๆ แล้วก็สดๆ สภาพดีมานำเสนอกัน นะครับ คันนี้เป็น Forza สามห้าศูนย์ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คือรถออกปี ยี่สิบสอง แล้วก็จดทะเบียนปี ยี่สิบสอง แล้วก็ในรุ่นปีคศในเล่มทะเบียนก็เป็นปี ยี่สิบสอง นะครับ ไม่ใช่เป็นรถลากจดนะ นะครับ เพราะฉะนั้นปีตรงแน่นอนนะครับ รถเป็นรถสีเทานะครับ สวยคันนี้ นะครับ สภาพดีสีนี่ต้องบอกว่า ก็เกือบก็เต็มร้อยได้นะ เพราะไม่มีรอยเลยนะครับ และที่คันนี้มีของแต่งด้วย ของแต่งที่ใส่มาก็เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ ที่เห็นหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวแร็คท้ายของ เอช ทู ซี เอช ทู ซี นี่เป็นของแต่งของศูนย์ Honda อยู่แล้วนะครับ ชุดนี้อยู่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ห้าพัน กว่าบาทนะ เฉพาะแร็คอย่างเดียวนะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงมาก แล้วก็มีกล่องของ Shad นะครับ ยี่ห้ออ่ารุ่น เอส เอส สี่สิบแปด คือ สี่สิบแปด ลิตรนั่นเองนะครับ กล่องนี้ใหม่กิฟเลย สติกเกอร์ยังไม่ลอกออกเลย นะครับ สภาพกิฟกล่องใบนี้ก็ต้องมี เจ็ดพัน กว่าบาทนะ มีนวมนวมนวมหุ้มหลังมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ มีโช้คโอเลี้ยงนะครับ โช้ค Öhlins นะครับ มีโช้ค Öhlins มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ คู่นี้ก็ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่า ก็มีตัวฝาครอบน็อตกันขโมยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของ Revolution นะครับ คู่นี้ก็อยู่ ห้าร้อย ประมาณนี้นะ รถเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่ม แล้วก็ ใหม่ไม่ใหม่คุณดูสติกเกอร์แล้วกัน มีสติกเกอร์ที่ออกจากศูนย์ยังไม่ได้แกะ นี่ อันนี้ยังอยู่เลยที่บังโคลนนะครับ รถคันนี้จอดในร่มอย่างดีนะครับ แทบจะไม่โดนแดดเลยดีกว่านอกจากเวลาขับนะ แล้วก็ เลขไมล์น้อย คันนี้วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ รถสีเดิมสวยใสไร้มลทิน แล้วก็จะมีในส่วนของเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวรีโมทของรถคันนี้นะครับทำเพิ่มมาอีกหนึ่งชุดเป็นสองชุดนะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะ แต่มีอีกชุดหนึ่งนะอยู่ที่เล่มทะเบียน แต่ผมลงรูปไปให้รายลงรูปให้อีกทีหนึ่งนะครับ เบาะสวยไม่มีแตกไม่มีขาด ไม่มีน้องแมวข่วนเลยนะครับ รถจอดในร่มอย่างดี เรามาดูเลขไมล์กันดีกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลนะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์ เดี๋ยวสตาร์ทไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นะครับ นี่เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบ ชิวหน้าไฟฟ้า ชิวยังใสอยู่นะครับ ขัดมาให้เรียบร้อยแล้ว ชิวรุ่นนี้ไม่รู้เป็นไร ชอบขุ่นชอบหมอง แต่มันก็ขัดได้นะ ขัดมันก็ใหม่แหละ ชิวเดิมนะครับของ Honda เลยนะครับ เครื่องยนต์ดี ระบบ traction control ระบบ เอ บี เอส ทำงานได้สมบูรณ์ เครื่องเดิมๆนะครับ คันนี้ไม่มีการ modify เครื่องยนต์มานะครับ ก็คือ เดิม original จากโรงงานเลยนะครับ เจ้าของก็รุ่นน้องในกลุ่มผมเองนะครับ ก็มีอ่าเขาเรียกว่ามีรถคันนี้มีประวัติที่มาที่ไปดีนะครับ อันนี้เป็น เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ โอเค อันนี้เป็นพวกคู่มือ book service แล้วก็ไม้ตรงไอติมเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับ บาร์โค้ดอะไรก็อยู่ครบนะ คู่มืออะไรต่างๆอยู่ครบ สติ๊กเกอร์นี่จากโรงงานยังไม่แกะออกเลยนะครับ ตัวกั้นสัมภาระอยู่ครบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะ รถออกที่บิ๊กวิงพระรามห้า นะครับ แล้วก็วันที่ออกก็คือวันที่ ยี่สิบ เดือนหนึ่งปี หกห้า นั่นเองนะครับ ก็คือ สอง ปีที่แล้วนะครับ ก็แสดงว่าตรงรุ่นปี ยี่สิบสอง นั่นแหละนะครับ เรื่อง service ผมยังไม่ได้แกะดูเลยนะ เดี๋ยวพอดีเข้ามาเอารถด้วย ปึ๊บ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  รถวิ่งน้อย คันนี้มันก็ไม่มีอะไรนะ อ่ะ มีการเข้าไปตอน หกพัน กิโลนะครับ หกพันหกร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายอะไรไปนะครับ ตอนนี้มัน หมื่นหนึ่งพัน กิโลก็ ยังไม่ต้องไป service มันเท่าไหร่นะครับ เครื่องมือติดรถอยู่ครบเลยนะครับ โอเคเฮ้ย เอาโฟกัสหลุด กล้องโฟกัสหลุด โอเคนะครับสำหรับอ่า Forza สามห้าศูนย์ ปี ยี่สิบสอง คันนี้นะครับ ผมขายในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย คุณได้ rack ท้าย H ทู ซี กล่องท้าย แล้วก็ไอ้ชุดนี้ก็หมื่นนึงนะ หมื่นต้นๆแล้ว แล้วโช้คหลังอีก สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ ราคา ของแต่งเดียวก็เอาเรื่องอยู่นะครับ สนใจไงติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ